สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ top 5 แผน Head to Head ที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้ก็จะเป็น top 5 ที่ top 250 เนี่ยนิยมที่สุดแล้วนะตอนนี้เลยนะครับก็เราสามารถเอาไปนำไปใช้ได้นะครับใส่ตรงใส่ตีที่ผมเก็บมาเนี่ยก็เป็น top 250 นะครับก็จะเรียงตั้งแต่อันดับ 5 อันดับ 4 อันดับ 3 อันดับ 2 อันดับ 1 นะครับแบบคนที่แบบใช้เยอะที่สุดไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาติอะไรเงี้ยที่เขานิยมมากๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับ 5 เลยนะครับว่าจะเป็นแผนอะไรนะครับไปดูครับอันดับ 5 ครับก็ขอแนะนำเป็นแผน 4-1-2-1-2 Narrow นะครับเป็นแผนแบบเกมรับเน้นบอลเคาน์เตอร์สวนกลับไวๆนะครับแผนนี้ข้อดีเลยนะครับเกมรับเหนียวแน่นนะครับแล้วก็มีหน้าคู่ครับเล่นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเหมาะกับคนที่แบบเป็นสายสวนกลับนะครับก็หลักๆเลยวิงแบ็กเนี่ยผมว่าต้องครบเครื่องหน่อยครับแบ็กสองข้างเนี่ยต้องวิ่งไวหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้จังหวะในการเติมครับเพราะว่าปีกเราไม่มีนะครับส่วน CDM เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญเลยใครที่เล่นแผนนี้ CDM ต้องเติมไม่ค่อยสูงแล้วก็ work rate ต่ำๆต้องเป็น work rate แบบกลางสูงหรือว่าต่ำสูงไปเลยนะครับก็คือเป็น CDM เกมรับแบบจ๋าๆเลยนะครับ CM สองฝั่งอ่ะเน้นเป็นตัวทำเกม1ตัวนะครับแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเอาเป็นตัว box to box เลยนะครับแล้วก็จะเป็นCM ตรงกลางกองกลางตัวรุกนั่นเองก็ตัวนี้เป็นพวก boost shadow หรือว่าตัวเป็นแบบพวกอัพสายฟ้าวิ่งไวๆก็ได้ครับตรงนี้นะครับส่วนหน้าคู่ต้องเป็นหน้าคู่ที่แบบเหมาะกับการสวนกลับโดยเฉพาะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้า boost ที่เป็นแบบ poacher หรือว่าจะเป็น เรื่องของ F9 อะไรอย่างเงี้ยที่แบบสามารถลงมารับบอลได้นะครับพวกนี้มันจะสวนกลับค่อนข้างจะไวนะครับหรือว่าจะเอาปีกอย่างเช่นคาวิชาอะไรอย่างเงี้ยปีกที่เป็น boost แบบปีกหัวกลับปีกinside forward เอามาเล่นหน้าคู่ก็ได้นะครับหน้าคู่อ่ะแนะนำให้เป็นหน้าแบบวิ่งไวๆไปเลยครับเวลาสวนกลับเนี่ยมันต้องค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพสูงนะครับก็จะเป็นแผนนี้แหละครับ 4-1-2-1-2 Narrow ครับสำหรับอันดับ 5 ที่แบบ top 250 นิยมที่สุดนะครับเพราะว่าสวนกลับเน้นตรงกลางเจาะกลางเดียวนะครับก็ไม่เน้นแบบว่าเซตบอลเลยครับก็รอจังหวะแบบสวนกลับเพราะว่ามีหน้าคู่แล้วก็มีกองกลางตัวรุกนะครับตัวนี้ก็แนะนำเป็นอันดับ5นะตัวนี้เลยนะครับสำหรับแผน 4-1-2-1-2 Narrow นะครับ ส่วนแผนต่อไปครับก็จะเป็นแผนพวก 4-3-3 ครับเป็นอันดับ 4 นะครับก็จะเป็น 4-3-3 แล้วก็จะเป็น4-3 F9 นะครับที่แบบว่าใกล้เคียงนะครับก็จะมีนี่ครับ2แผนนี้เลยผมให้ร่วมกันเลยนะเพราะว่าคนเนี่ยค่อนข้างที่จะนิยมมากๆนะครับสำหรับ 4-3 Holding แล้วก็ F9 นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าเป็น 4-3 Holding ก่อนนะครับ 4-3 Holding เนี่ยข้อดีเลยคือมันเล่นง่ายครับเพราะว่ากองกลางเรามี3ตัวเหมือนเดิมครับแดนกลางอ่ะ2ฝั่งเนี่ยเราจะเลือกเป็น box to box 2ตัวก็ได้แล้วแต่ตามถนัดนะครับแต่ถ้าเราเอาแบบสมดุลเลยนะครับก็ตัวเนี้ยผมแนะนำให้เป็นตัวแบบตัวทำเกม1ตัวนะครับแล้วก็จะเป็น box to box เหมือนแผน Narrow เลยแหละครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกพลังแฝงเอ้ยไม่ใช่เด็กเป็น boost แบบ deep lying playmaker อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นชาบี้ลอนโซอะไรอย่างเงี้ยโรดี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มัตติอุสเนี่ยมัตติอุสก็ได้แต่มัตติอุสเนี่ยมันเป็น box to box นะครับกองหลังเนี่ยใช้ได้ปกติเลยนะครับก็วิธีการขึ้นเกมเนี่ยคือปีก LW กับ RW คือเราของเราต้องเก่งหน่อยนะครับก็จะเป็นแบบเป็น boost ปีกหัวกลับอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเอามาใช้ดีกว่านะครับตรงเนี้ยคือปีกเราต้องเก่งครับเพราะว่า การขึ้นเกมของ 4-3 เนี่ยไม่ว่าจะเป็น4-3 F9 หรือว่า Holding เนี่ยมันจะขึ้นคล้ายๆกันนะครับเพราะว่ากองหน้าเนี่ยแน่นอนว่าตรงนี้จะเป็นตัวปักหลักตัวหนึ่งเลยที่แบบว่าเล่นลูกกลางอากาศได้ภาคพื้นได้เก็บบอลได้ครับเพราะว่ากองหน้ามันค่อนข้างจะโดดเดี่ยวไอ้โดดเดี่ยวมากๆนะครับส่วนปีกเนี่ยต้องเก่งๆเลยนะครับใครปีกที่แบบวิ่งไม่ค่อยไวเนี่ยผมว่าเล่นค่อนข้างยากนะครับแนะนำให้เป็นปีกที่มีความไวสูงๆหน่อยนะครับคือความสำคัญของแผน 4-3 เลยนะครับก็จะเป็น 4-3 F9 แล้วก็ 4-3 Holding เนี่ยแหละที่เป็นอันดับ4ณตอนนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับ3เลยครับว่าจะเป็นแผนอะไรนะครับส่วนอันดับ3ก็ขอแนะนำเป็นแผน 352 นั่นเองครับแผนเนี่ยเป็นที่นิยมสำหรับต่างชาติมากๆครับไม่ว่าจะเป็นประเทศอื่นๆนั่นแหละคือคนไทยอ่ะถามว่าเล่นไหมคือเล่นน้อยมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติมากกว่านะครับที่แบบนิยมมากๆใน top 250 นะครับแผนนี้ข้อดีเลยคือมันเล่นง่ายครับเพราะว่ามันกว้างมากๆครับไม่ว่าจะเป็น LM RM ที่แบบถ่างออกค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็จะมีกองกลางตัวรุก1ตัวแล้วก็หน้าคู่1ตัวแถม CDM 2 ตัวเนี้ยสามารถเติมเข้าไปอีกนะครับทำให้เกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักมากๆครับส่วนข้อเสียเลยคือเวลาเราเจอแผนที่แบบว่าเขาเล่นกว้างๆแล้วเขาเจาะปีกเราอ่ะ CB เรามี3ตัวนะครับถ้าถ่างออกไปปุ๊บตรงนี้ก็โบทันทีเลยนะครับก็ต้องระวังในเรื่องของการโดนเจาะริมเส้นนะครับข้อดีหลักๆเลยผมว่ามันเล่นง่ายใครที่แบบเป็นสายบุกเนี้ยแบบวิ่งเจาะใครก็ไม่ค่อยเข้าเน้นเกมบุกเป็นหลักเน้นสนุกสนุกแผนเนี้ยค่อนข้างจะบุกมันนะครับสามารถเล่นเกมไวได้ครองบอลกลางสนามได้แบบค่อนข้างที่จะดีนะครับก็แนะนำให้เรามีหน้าคู่ที่แบบเก่งๆพลิ้วๆหน่อยนะครับอย่างเช่นใช้ครับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเป็นหน้าคู่ที่แบบเก็บบอลได้ตัวหนึ่งแล้วก็พลิ้วๆตัวหนึ่งนะครับส่วน CM เนี่ยก็สามารถใช้เป็น work rate สูงต่ำก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นพวกบ๊อบบี้ชาลตันอะไรเงี้ยก็เอามายืนได้นะครับส่วนหลักๆเลยผมว่า CDM 2 ตัวเนี้ยต้องเก่งหน่อยนะครับ CDM 2 ตัวเนี้ยต้องมีตัวที่แบบพลังงานเยอะนะครับถ้าใครแบบงบน้อยอย่างเงี้ยก็ใช้พวกไลกาเตยองอันนี้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าใครยกงบเยอะผมว่ามัทธิอุสกูลิตเนี่ยค่อนข้างจะสวยหรือมัทธิอุสเจล่าเนี่ยผมว่าเฟี้ยวสุดละส่วนCB 3 ตัว CB ตรงเนี้ยผมแนะนำให้มีตัวที่แบบวิ่งไวๆแบบจ๋าๆเลยตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยให้เป็นแบบตัวที่แบบหม่งเก่งๆหน่อยตัวหนึ่งแล้วก็ CB ด้านขวาเน้นตัววิ่งไวๆสักตัวหนึ่งนะครับส่วน LMRM เนี่ยแนะนำให้เป็นแบบว่า work rate เป็นแบบสูงๆหรือว่าสูงกลางแค่ฝั่งเดียวก็พอแล้วก็พลังงานแบบเยอะๆหน่อย stamina สัก 4.5 ดาวอะไรเงี้ยมากกว่านะครับโอเคครับก็จะเป็นแผนเนี่ยเป็นอันดับ3แล้วตอนนี้นะครับสำหรับแผน 352 นะครับ ส่วนอันดับ2นะครับก็ขอแนะนำเป็นแผน 4-2-3-1 Narrow แผนนี้ค่อนข้างเยอะคนเล่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าคนไทยนะครับก็แผนนี้ข้อดีเลยคือเกมรับเหนียวแน่นนะครับด้วยความที่มี CDM 2 ตัวแล้วก็มีกองกลางตัวรุกเนี่ยสามารถลงมาช่วยเกมรับได้นะครับจุดสำคัญเลยคือปีก2ฝั่งเนี่ยแนะนำให้เป็นตัวที่แบบว่าวิ่งไวแล้วก็สามารถเล่นริมเส้นได้แล้วก็หุบเข้ามาเล่นข้างในได้ก็คือแบบเหมือนปีกแบบถนัด2เท้าอย่างเงี้ยแนะนำให้ปี2เท้าสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเท้า 4-5 ฝั่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเท้า 4-5 2 ฝั่งเนี่ยผมว่าเล่นค่อนข้างยากๆนะครับแนะนำให้เป็นแบบเท้า 5-5 1 ฝั่งแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเท้า 4-5 เลยก็ได้ครับแต่ของผมเนี่ยมันก็จะเป็นเท้า 5-5 2ฝั่งเนี่ยคือเล่นง่ายเลยนะครับแล้วก็กองกลางตัวรุกตรงนี้แนะนำให้เป็น 5-5 เลย ตรงนี้ต้องบังคับให้เป็น 5-5 เลยนะครับก็คือสามารถจ่ายบอลได้ยิงไกลได้เกมรับเกมรุกคือครบเครื่องอะไรเงี้ยส่วน CDM แนะนำเป็นเกมรับสักตัวหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น box to box นะครับที่สามารถเล่นเกมรับเกมรุกได้นะครับก็มีหลายๆตัวเช่นชวายไทเกอร์อะไรอย่างเงี้ยกูลิตวิเอล่าอะไรอย่างเงี้ยครับไลกาอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับส่วนกองหน้าแล้วแต่เราถนัดเลยนะครับแนะนำให้เป็นพวก R9 โยนครับแล้วก็ตอเลสบาสเทนอะไรอย่างเงี้ยผมว่ายืนค้ำหน้าค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะครับที่แบบว่าสามารถแบบสวนกลับได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็เก็บบอลได้นะครับแล้วก็พิงมี skill move 5ดาวเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่ากองหน้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวแนะนำเป็นกองหน้าที่แบบ skill move 5ดาวเนี่ยจะเล่นง่ายที่สุดนะครับส่วนแย่ๆถ้าเกิด5ดาวไม่ได้ผมว่าขอเป็น4ดาวก็พอนะเป็นกองหน้าแบบ4ดาวดีกว่านะครับส่วนเกมรับเนี่ยผมว่าเล่นได้ปกติเลยนะครับเพราะว่าแผนเนี่ยก็จะเน้นเจาะตรงกลางนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยืนแคบมากๆนะครับส่วนใครที่แบบอยากเล่นกว้างๆหน่อยแนะนำแทงบอลให้อย่างเช่นแทงชาวตันเนี่ยเราก็วิ่งฉีกออกไปเลยครับอย่างเงี้ยครับใครที่แบบว่าสายเป็นสายแบบเจาะตรงกลางก็ค่อนข้างจะเหมาะเลยแต่ถ้าใครแบบเป็นสายแบบริมเส้นผมว่าแผนนี้ไม่ค่อยเหมาะนะครับเพราะว่ามันนักเตะมันค่อนข้างที่จะบีบตรงกลางค่อนข้างที่จะสูงเลยครับเพราะว่าเป็นกองกลางตัวรุกเนี่ย3ตัวเลย CAM 3ตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นฮัมซิกเน็ตเวทเห็นไหมมันเป็น CAM 3ตัวเลยครับก็เล่นค่อนข้างยากนิดนึงแนะนำให้แบบเป็นสายแบบต่อบอลแล้วก็เน้นเกมรับแล้วก็สวนกลับดีกว่านะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นแผนที่2นะครับเดี๋ยวเราไปดูแผนที่1กันเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นแผนอันดับ1นะครับที่แบบว่าไทยต่างชาตินิยมที่สุดเลยก็คือแผน 4-2-2-2 นั่นเองครับทำไมถึงแผนนี้ถึงนิยมนะครับเพราะว่ามันไต่แรงง่ายนะครับด้วยความที่มีหน้าคู่แล้วก็มีกองกลางเนี่ยมันต่อบอลง่ายมากๆนะครับแล้วก็มี CDM 2 ตัวนะครับแต่ข้อเสียเลยคือถ้าใครแบบคุมกลางแบบมั่วๆเนี่ย CDM อ่ะมันค่อนข้างจะโบนะครับเวลาเจอฝั่งตรงข้ามที่แบบขึงอะไรเงี้ยให้ใครถ้าเราต้องความเข้าใจก่อนว่า CDM 2 ตัวเนี่ยต้องคุมดีๆเลยนะครับถ้าเกิดคุมไม่ดีเนี่ยคือโคตรโบเลยครับแต่ข้อดีเลยเวลาเซตบอลเนี่ยมันจ่ายถ่ายเทได้แบบทั่วสนามครับมี CM 2 ตัวซ้ายขวากองหน้าคู่นะครับ CDM น่ะแนะนำให้เป็น box to box ไปเลยครับ2ตัวตรงนี้ครับแนะนำเป็นตัวแบบจ่ายบอลเนียนๆหน่อยเพราะว่า CDM 2 ตัวเนี้ยต้องมีความเรียกว่าค่าพลังการจ่ายบอลที่แบบเยอะๆหน่อยถ้าเป็นตัวที่แบบจ่ายบอลไม่ค่อยดีผมว่าจะเสียเปรียบมากๆนะครับแนะนำให้เป็นแบบตัวแบบจ่ายบอลดีๆสัก จ่ายบอลเริ่มต้นที่ประมาณสัก130 125 ขึ้นไปดีกว่านะครับเวลาเราจะใช้ CDM จ่ายบอลนะครับส่วนริมเส้นเนี่ยผมว่าเอาปีกมายืนได้เลยครับพวกปีก LW RW เนี่ยเอามายืนได้เลยนะครับก็แนะนำเอามายืนดีกว่านะครับอย่าใช้แบบอย่างเช่นฮัมซิกอย่างเงี้ยเอามายืนอย่างเงี้ยผมว่าไม่ค่อยเก่งนะครับแนะนำเอาเป็นพวกอย่างเงี้ยปีก LW มายืนเลยครับถึงมัน OVR มันจะไม่ได้นะแต่ค่อนข้างจะดีกว่านะครับแล้วมันก็จะเล่นในแรงค์ค่อนข้างจะง่ายนะครับส่วนคู่หน้าเนี่ยแล้วก็แล้วแต่เราเลยนะครับคู่หน้าเนี่ยแนะนำเป็นเท้า 55 สักตัวหนึ่งแล้วก็เท้า 45 1 ตัวนะครับนี่ครับมันก็จะทำให้เราแบบต่อบอลง่ายนะครับเวลาเราจ่ายบอลแผนเนี่ยมันเล่นง่ายๆครับเพราะว่ามันเหมาะกับสวนกลับด้วยเหมาะกับเซตบอลด้วยครับมันสามารถถ่ายซ้ายถ่ายขวาถ่ายกลางคือถ่ายได้หมดนะครับก็เล่นค่อนข้างง่ายเป็นแผนที่ นิยมที่สุดณตอนนี้นะครับก็คือทั้งไทยทั้งต่างชาติเนี่ยนิยมเล่นมากๆนะครับแผนนี้ใครที่แบบอยากลองไปเล่นก็แนะนำเป็นแผน 4-2-2 นี่แหละครับเป็นอันดับหนึ่งนะตอนนี้เลยนะครับโอเคครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ top 5 best formation ที่ดีที่สุดในเกมนะครับก็คือ 5 แผนเนี่ยผมว่าดีที่สุดในเกมละคนดูที่แบบว่ากำลังมองหาแผนอยู่ก็ผมว่าเอาแผนจาก top rank top 250 หรือว่าทั่วโลกเนี่ยที่เขานิยมเนี่ยเอามาเล่นเอามาปรับใช้กับเราเนี่ยค่อนข้างจะเล่นง่ายเหมาะกับการขึ้น 10 ดาว 20 ดาว 30 ดาว แล้วก็ถึง 50 ดาวไปเลยนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ